ขอเบียด สงสัยมีมีผัวยังจ๊ะมีผัวหรือยังเอ้ยมีผัวหรือยังนะมีผัวหรือยังมีผัวหรือยังผัวเล็กๆตัวน่ารักตะมุตะมีหน้ากอดหน้าฟาดเวียงมีผัวหรือยังมีผัวหรือยังสวนผัวเปล่าสวนมีผัวเปล่าอยากมีผัวหรือยังจ๊ะ
Why?
เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนวะ ปัญหา เงาปาก เงาปาก อ่ะ ซอฟลงหรือยัง ซอฟลงบ้างหรือยัง พยายามทำให้ไม่แข็งหน้าเขาอะตรงจมูกซีกซ้าย ซีกซ้ายก็คือถ้าเขาหันหน้ามาทางเรานะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นการลงสีหน้าแบบครั้งแรกนะคะที่ทำขนาดนี้ อย่างเล่มรักสุดท้ายของการยาดากับรักนี้ที่ตามหามาแสนนานก็ไม่ได้ทำแบบจะๆขนาดนี้ก็ยังยังทำแบบโกงๆอยู่ อันนี้ก็เป็นหน้าที่สามที่ที่ลงสีในในแอปของโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าก็เป็นหน้าแรกที่ลงสีแบบนี้เป็นหน้าแรกเลยที่ทำหน้าตรง แล้วพยายามทำให้หน้าเขาไม่แข็ง เพราะว่าก็ไม่เป็นไม่เป็นไม่เก่งเรื่องเทคนิค โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะเอ่ออันนี้เป็นปกหนังสือของไลเองเอ่อนามปากกาหน้านักครากับวิญญาณภัยนะคะ ส่วนชื่อที่ใช้ <coughs> เป็นตัวแทนเขาเรียกอะไรนามปากกาเหรอ ในการวาดภาพก็จะเป็นชื่อย่อของชื่อจริงก็คือ เอ็น ที นะคะก็ต้องขอบคุณทางแอปด้วยที่เขาทำมาให้เราวาดรูปผ่านมือถือ Android ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนนิยายวายตะวันฉายพฤกษานะคะ ก็จะวางเล่มแรกตอนปลายเดือนนี้นะคะ ซึ่งก็จริงๆก็อาจจะไม่ถึงหรอก แต่ว่าก็อยากให้คนลองเข้าไปอ่าน ช่วงนี้ยังยังไม่ติดเหรียญอยากอยากให้คุณลองเข้าไปอ่านดูก่อนในในรายตอนของดอดอรอรอแล้วก็ฟิกคินล็อกนะ ก็อยากให้คุณลองเข้าไปอ่านดูก่อน ก็เลยยังยังไม่ติดเหรียญนะคะ แต่ว่าก็ยุ่งทำปกอยู่ไงก็เลยยังไม่ค่อยได้อัพตอน เขียนจบทั้งสองเล่มนะคะ ทั้งเล่มหนึ่งทั้งเล่มสองคือเขียนจบแล้ว แต่ว่าเล่มสองก็คือจะจะดูอีกทีว่าจะปล่อยตอนไหน เรื่องราวของตะวันฉายพฤกษาเนี่ยก็จะมีเรื่องการเอ่อมีรักแบบแบบ feel feel good อะแล้วก็เอ่อจะเป็นแบบดราม่าด้วย แล้วก็เป็น romance ด้วยนะคะ อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะจ๊ะ อยากเป็นขวัญใจแม่ๆ